สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 22 บวก 70 บวก 60 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 46 บวก 60 บวก 80 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 85 บวก 14 บวก 60 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 33 บวก 60 บวก 60 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 39 บวก 60 บวก 60 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 580 บวก 12 บวก 60 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 249 บวก 60 บวก 50 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 190 บวก 60 บวก 35 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 774 บวก 25 บวก 60 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 821 บวก 75 บวก 62 เขียนคำตอบค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 152 ข้อที่ 2 ตอบ 186 ข้อที่ 3 ตอบ 159 ข้อที่ 4 ตอบ 153 ข้อที่ 5 ตอบ 159 ข้อที่ 6 ตอบ 652 ข้อที่ 7 ตอบ 359 ข้อที่ 8 ตอบ 285 ข้อที่ 9 ตอบ 859 ข้อที่ 10 ตอบ 958 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆ สามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ